สวัสดีครับอยู่กับช่องจ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับจะจะแนะนำในการตัดท่อ PVC แบบง่ายๆนะครับโดยที่ เราใช้เจ้าเลื่อยเนี่ยครับบางครั้งเราใช้ในการ ตัดไอ้ท่อ PVC ที่มันติดกำแพงตรงเนี้ย นะครับ มันตัดยากนะครับแล้วมันตัดไม่สะดวกเพราะว่า เจ้าเลื่อยของเราเนี่ย มัน เข้ายากเข้าลำบากนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ก็ จะจะแนะนำในการตัดท่อ PVC ในที่ที่คับแคบที่ติดกำแพงแบบนี้แบบง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวจะแก้ปัญหาไงก็ตามจ่าไปชมเลยครับเจ้านี่นะครับเมื่อมันตัด ด้วยเลื่อยมันยากนะครับมันไม่สะดวกในการตัด ก็จะแนะนำนี่นะครับ ให้ใช้เจ้านี่เลยครับเป็นกรรไกรตัดท่อ PVC ก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรครับก็เพื่อให้ง่ายสะดวกเผื่อเพื่อนๆซื้อไว้ใช้งานนะครับเป็นตัวกรรไกรตัดท่อ PVC ก็เนี่ยครับทางเราง้างแบบนี้ นี่มันก็ใช้ตัดท่อได้ถึงขนาดหนึ่งนิ้ว นะครับก็ อันสองร้อยกว่าบาทนะครับก็ซื้อไว้นานแล้วครับนี่นะครับก็จะจะลองให้ดูนะครับสำหรับที่อับ ที่จะตัดท่อที่มันแตกรั่วหรือจะต่อสามทางเนี่ยก็ตัดเขาได้เลยครับ ยกตัดได้เลยครับ ก็ง่ายนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับสำหรับท่อ เนี่ยนะครับถ้าเรามันติดมุมอับแบบนี้ เนี่ยเราก็ ออกมาข้างๆแบบนี้ค่อยๆกดมันก็จะดังแกลก แกลก เนี่ยนะครับเนี่ยเราก็กดไปเรื่อยครับเนี่ยมันก็จะตัวนี้ก็จะชิดท่อแล้วมันก็เราก็กดลงไปเรื่อย นะครับ นี่ มันก็จะบีบเจ้าท่อลงไปนะครับมันก็จะค่อยๆ เนี่ย แก๊บแก๊บหนีบลงไป นะครับมันก็จะตัดแบบนี้ตัดได้ง่ายเลยนะครับเนี่ยถ้าเราใช้ในมุมอับ อ่ามันสามารถตัดได้ง่ายนะครับเนี่ย เวลาเราใช้เราก็ ใช้ใหม่เราก็อ้าออกแบบนี้นะครับก็เพียงแค่ตัวละสองร้อยกว่าบาทก็จะก็เผื่อ บอกเพื่อนๆไว้ใช้งานในการตัดท่อ PVC แบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้วิธีนี้จะสะดวกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ใช้เจ้ากรรไกรตัดท่อ PVC ที่ในมุมอับหรือที่ที่มันไม่สะดวกในการใช้เลื่อยในการตัด ก็ใช้เจ้ากรรไกรในการ กรรไกรสำหรับตัดท่อ PVC เนี่ยนะครับ มันก็จะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ เพื่อใช้ในการ ต่อหรือท่อที่มันแตกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้จ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ